สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราก็จะพามาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่จังหวัดนครนายก ถ้าทุกคนมาถึงที่นี่นะครับ ก็จะต้อง ขึ้นนะครับ เป็นทางขึ้นสันเขื่อนนะครับ ก็จะมีความชัน แล้วก็มีความโค้งนะครับ ไปตาม ถนนที่เขาได้ตัดขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนที่ปั่นจักรยานนะครับ แต่วันนี้เรามาด้วยรถ กระบะนะครับ 4 ประตู ก็ค่อยๆขึ้นตามทางลาดชันขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีทางคดเคี้ยวเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับอันตรายมาก นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะมาออกกำลังกายหรืออยากจะมา challenge หรือมาเที่ยวนะครับ ก็สามารถมาปั่นจักรยานกันได้ เป็นเส้นทางที่น่าปั่นเลยทีเดียวนะครับ ตลอดเส้นทางที่จากตัวเมืองนครนายกนะครับ มายังสันเขื่อน ขุนด่านปราการชลนะครับ ก็จะมีความคดเคี้ยวเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าสนุกเลยนะครับ ถ้า มาด้วย ใจที่อยากจะ adventure นะครับ ก็เราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึง ทางที่เป็นทางสันเขื่อนแล้วนะครับ ก็มาถึงจุดนี้ก็อีกแค่ไม่กี่โค้งนะครับ ก็ถือว่าวิวตลอดสองข้างทางนี่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีความอันตรายถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็พอเส้นแดงนี่คือทางที่จะขรุขระเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปถึง ลานจอดรถด้านบนนะครับ ซึ่งลานจอดรถด้านบนก็กว้างนะครับ เหมาะสำหรับที่ทุกคนจะพาครอบครัวมานะครับ นี่ครับ เราก็จะมาถึงด้านบนแล้ว เป็นลานจอดรถนะครับ
ว้าว น้องตังลูกสวย สวยลูก
โอ้
ตัง
รถเยอะจังเลย
สวยภูเขาสวย
สวยแบบนี้ ธรรมชาติ เฮ้ยทำไม เหมือนในรูปเลยอะ ในรูปอะ ในรูปแบบ ที่เขาแชร์อะ
ครับ ในระหว่างที่เราจอดรถเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะ ลองดูก่อนนะครับว่าใครอยากจะเดินชมเที่ยวบรรยากาศรอบๆนะครับ หรือว่าเราจะ ตั้งหลักในการขับรถไปเที่ยวสันเขื่อนนะครับ ก็จะมีจุดบริการรถไฟฟ้า นะครับ แล้วก็จะมีแหล่งชมเรือหางยาวนะครับ ที่เขื่อนขุนด่านนะ ก็จะมีเป็นฤดูกาลไปนะครับ เป็น3ฤดู แต่ตอนนี้น้ำขึ้นสูงนะครับ ก็หมดฤดูกาลท่องเที่ยวในส่วนตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเที่ยวได้เพียงแค่ การขับรถชมสันเขื่อน แล้วก็เดินไปถ่ายรูปยังจุดบริเวณต่างๆ แต่เขายังไม่ให้ลงน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถนะครับ มีรถขนาดเล็กแล้วก็รถขนาดใหญ่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเช่ารถแบบไหน นะครับ ในการขับไปเที่ยวชมสันเขื่อนนะครับ ตอนนี้ทุกๆคนก็ นั่งรอนะครับว่าจะไปยังไงกันดี ระหว่างเราจะเดินหรือเราจะขับรถนะครับ หนูนับตังก็เริ่มจะร้อนแล้ว บริเวณบนสันเขื่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มีความกว้างมากนะครับ อันนี้จะเป็น อ่างเก็บน้ำที่อยู่ด้านบนของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็จะมีทางน้ำไหลเข้ามานะครับ เป็นเขาช่องลมนะครับ ผ่านเข้ามา ก็จะเห็นว่ามีคนมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีเรือ ที่กำลังจะออกจากท่าเรือนะครับ ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับที่ เขานำเรือมาเพื่อที่จะบริการนะครับ นักท่องเที่ยว ในการไปชม ครับและนี่ก็คือตั๋วนะครับในการ เช่ารถไฟฟ้านะครับ เราก็จะเช่าเป็นรถเล็ก 2 คันนะครับ คันละ 4 คน ก็ได้เป็นเบอร์ 19 นะครับ ก็เรียกสมาชิกทุกคนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขับรถเบอร์ 19 ไปเที่ยวสันเขื่อนกันนะครับ
ไหนมีช้าง
ตอนนี้เราก็มาขับรถกอล์ฟนะครับ ไปเที่ยวชมสันเขื่อน นี่สมาชิกในรถนะครับ เวลาขับรถต้องขับ2มือนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างหน้านี้ก็จะเข้าสู่ สันเขื่อนนะครับ
มีไก่มีไก่มีม้
บ๊ายบา
อุ้ย
า
ย
หมา มีหมาด้วย ดูจ้าเร็ว
บูยัง
จ้า
ดู
ศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ
สาธุ
ต้องขึ้นไปข้างบนเอาละครับ นี่ มาแล้ว ชมเขื่อนนะครับ
นี
เราเดินไม่ไหวแล้วก็ใช้รถกอล์ฟนะครับ
่
ขับ ค่อยๆดู เราจะต้องดูคน
ทำรถยากไปไวเท่าไหร่
นี่คือเขื่อนด้านบนนะครับ
แสดงว่ากลางวันเขาไม่ปล่อยน้ำ
และนี่ก็คือบริเวณด้านล่างของเขื่อนนะมามีไปต่อ
โอ้ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ บ๊ายบาย แอ่งน้ำไหลล้อมด้วยภูเขา สวย
นี่นะครับ น้ำเต็มเขื่อนนะครับ วันนี้ยังไม่ค่อยปล่อยน้ำเท่าไหร่
แต่คนห้ามเดินเข้า
ส่วนนี้ก็จะเป็น บริเวณนะครับ เขตของห้ามบุคคลภายนอก ห้ามเดินเข้า
ห้ามเดินเข้าแต่รถเข้าได้
ห้ามเดินเข้าแต่รถเข้าได้
ว้า
ครับ
วนับตังตรงที่เรามาคราวที่แล้วไงลูกข้างล่าง
นี่บน ได้ครับ
รถไปได้นู่นไงเขาไปนู่น ไปเลย
บ๊ายบายนะจ้า โอ้ พาคุณย่าสองคุณย่ามาเที่ยวเขื่อน นะครับ โอ้โห
ไงลูก โอ้ยเดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็คือเขื่อนด้านล่างนะครับ ที่เขาปล่อยน้ำ
เนาะ โอ้ อืม
เดี๋ยวขากลับค่อยมาหาที่ถ่ายรูปกัน ครับขับชมไปเรื่อยๆนะครับ ค่ารถ 350 บาทต่อคัน ให้คุ้ม1 ชั่วโมง เนาะ
เท้ารองเท้า
ไหนฮะ
เท้า เล่นกอล์ฟแล้วจะเอา ปีปี ปี
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศในรถกอล์ฟนะครับนี่ขับรถชมเขื่อนด้านบน เขื่อนขุนด่านปราการชล เข้าได้เฉพาะรถกอล์ฟนะครับ
ห้ามเดินผ่าน
ขับรถต้องมีความระมัดระวัง นะครับนี่ครับคุณครู
เยี่ยมเลย
วิวข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
สวยงามมากเลย
มีรถตามหลังมาด้วยนะครับวันนี้คุณยายก็มาขึ้นรถด้วยนะ
ปีนี้น้ำเต็มที่ น้ำเต็มเขื่อน
สังเกตได้ว่าด้านล่างสูงมากนะครับ แล้วก็น้ำเต็มเขื่อนหมดเลย อากาศก็กำลังดีนะครับ ไม่ร้อนมาก โอ้บรรยากาศข้างนอก นับตัง
คอตกแล้วลูกจ๋านับตัง
เสียงหน่อยจ้า
นู่นนู่นนู่น ดูทำหน้า
ตาหวานฉ่ำเลยจ้า
อ้าวลูกสาวจับ มาสุดทางเขื่อนแล้วค่ะ
โคตรปั่น
วิวภูเขา สวยมากเลย
มันมีร้านโคตรปั่น
ว้าว
มีผีเสื้อด้วย
เล็กหน่อย
ตรงนี้มีร้าน
ขวา
กาแฟด้วยนะคะ ร้านขายน้ำปั่น
ใช่เหรอ
บริเวณสุดทางของเขื่อนนะครับขุนด่านปราการชล ก็มีโอกาสได้ชมผีเสื้อด้วยนะครับ ผีเสื้อสีเขียวแกมฟ้า ครับที่สุดสันเขื่อนก็จะมีร้านโคตรปั่นสมูทตี้โยเกิร์ตนะครับ ครับมีเมนูเดียวครับ ครับในระหว่างที่รอเขาไปซื้อโยเกิร์ตนะครับ ก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับ หน้าร้านสวยๆ นะครับเป็นแบบเรียบง่ายสไตล์มินิมอลนะครับ เป็นสวนหินกระบองเพชรนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปแวะจุดเช็คอินถ่ายรูปปั๊บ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 
ถ่ายรูป
แล้วก็ไป
รีบถ่ายเลยแหละ
ลงปุ๊บถ่ายเลยไง
ร้อนเลยทีนี้
ครับจากความรู้สึกของผมนะครับก็คือว่า ในตอนขากลับเนี่ยทางมันดูเรียบง่ายนะครับ แล้วก็วิวดูเป็นภูเขาสันเขายาวตลอดแนว สวยกว่าตอนขาเข้าอีกนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นบรรยากาศที่สงบนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ มาเที่ยวกับครอบครัวก็ พากันมาได้นะครับ ครับและนี่ก็สิ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าสันเขื่อนนี้ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีความยาวถึง 2.594 กิโลเมตรนะครับ เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ เมื่อมองจากสันเขื่อนนะครับ มุมข้างล่าง โอ้ สูงมาก
ปิดฝา โอ้เก่ง หมี โรงเรียนไหน
โอ้ขนมดัง
โรงเรียนเจ้าน่ะโรงเรียนไหน
ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ